สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ ซึ่งวันนี้ฮะผมก็จะมาแนะแนวทางนะสำหรับใครที่เพิ่งซื้อโค้ชคนใหม่มานั่นก็คือ Hansi Flick นะ แล้วยังไม่รู้ว่าจะเล่นสไตล์ไหนนะ จัดทีมแบบไหนนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะแนวทางเอาแบบง่ายๆที่เข้าใจกันนะ โอเคฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะสิ่งแรกที่เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนเลย นั่นก็คือเรื่องของโค้ชนะ โค้ชแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ ถึงแม้สไตล์จะเหมือนกันก็ตามนะ เดี๋ยวผมก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่นโค้ชคนใหม่นั่นคือ Hansi Flick แล้วก็จะเป็นเอ่อโยฮัน ครัฟนะสองคนนี้ก็จะเป็นสไตล์เดียวกันอ่ะเรามาดูสไตล์ของ Hansi Flick ก่อน Hansi Flick อ่ะผมจะเน้นไปที่ตัวที่ stat เยอะที่สุดนั่นคือ possession game หรือว่าเน้นการครองบอลนะอยู่ที่ แปดสิบเก้า ทุกคนเห็นเนี่ย มันก็เป็นสไตล์ possession game เหมือนกันใช่ไหมเหมือนกับโยฮัน ครัฟร่างนี้ใช่ไหม ก็จะเป็นสไตล์ possession game แปดสิบเก้า ทุกคนเห็นแบบนี้ก็คิดว่า อืม ไม่แตกต่างนี่ มันเหมือนกันอยู่แล้วนี่สไตล์ possession game แน่นอนฮะ มันจะมีรายละเอียดที่ลึกลงไปกว่านั้นนะ ผมก็จะอธิบายแบบง่ายๆเลย อ่ะยกตัวอย่างเช่น โยฮัน ครัฟร่างนี้นะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นสไตล์ possession game เหมือนกันนะ แต่ว่ารูปแบบการขึ้นเกมฮะก็จะเน้นที่ริมเส้นเป็นหลักนะสำหรับโยฮัน ครัฟร่างนี้ แล้วก็มาเล่นเกมรับนะ ตัวผู้เล่นจะไม่ค่อยไล่ pressing สักเท่าไหร่นะ จะเน้นเกมรับเป็นหลักนะสำหรับโยฮัน ครัฟร่างนี้นะ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าที่จริงมันมีมากกว่านี้นะ แต่ว่าผมก็จะพูดให้มันเข้าใจประมาณนี้นะ ในส่วนของโค้ช Hansi Flick นะ รูปแบบการขึ้นเกมก็จะเน้นตรงกลางเป็นหลักนะ ต่อบอลทำที่ หนึ่ง สอง ตามสไตล์ possession game นะ ในส่วนเกมรับฮะก็จะเป็นการไล่ pressing นะ แดนบนแบบอื้อหือโหดมากมายมหาศาลเลยนะ ถ้าใครชอบสไตล์ pressing ก็แนะนำเลยฮะโค้ช Hansi Flick นะอ่ะรูปแบบที่แตกต่างจากเอ่อโยฮัน ครัฟก็ประมาณนี้นะ โอเคฮะหลังจากที่เรารู้สไตล์ของโค้ชที่เราจะใช้กันนะนั่นคือโค้ช Hansi Flick นะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะจัดแผนออกเป็นสไตล์ possession game เป็นสไตล์ที่ถนัดของโค้ช Hansi Flick เลยแล้วกันนะ โอเคฮะวิธีหาง่ายๆฮะมาที่การอุ่นเครื่องนะ แล้วก็ไปหาทีมที่เราจะเล่นนะ ส่วนตัวผมผมก็จะเรียกเป็นบาร์เซโลนาแล้วกันนะ เอฟ ซี บาร์เซโลนานี่เลย นี่ที่ผมก็ไปหามาแล้วนะ ก็กดไปเรื่อยฮะจนเข้าโหมดมาถึงหน้าโหมดจัดทีมนะปึ๊บนี่ก็ข้ามไปเลย นี่ฮะ มันก็จะเห็นได้ว่าบาร์เซโลนานะ ก็จะมาด้วยสไตล์เน้นการครองบอลนะ แล้วโค้ชก็ยังเป็นโค้ช Hansi Flick อยู่ นี่ฮะตัวผู้เล่นก็จะประมาณนี้นะ นี่ แต่ว่าถ้าเราเข้าไปดูสไตล์มันก็จะเป็นโค้ชบัคนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะนี่ก็ไม่ต้องไปดูอะไรมันนะ ให้ดูที่เอ่อสไตล์การเล่นนะก็จะเป็นสไตล์เน้นการครองบอลหรือว่า possession game ทีนี้เราก็มาดูแต่ละตำแหน่งเลยนะ ว่าเขาจัดเนี่ยเป็นตัวอะไร เริ่มจากผู้รักษาประตูก็เป็นผู้รักษาประตูตัวรุกนะสองเซนเตอร์นี้ก็จะเป็นบิวอัพนะ นี่สองคนนี้ก็จะเป็นบิวอัพอิลิกาเซียก็บิวอัพแบ็คทั้งสองข้างก็จะเป็นในสไตล์ฟูลแบ็กตัวรับนะ แล้วกุนเด้ก็น่าจะเป็นตัวรับเหมือนกันนะ พูดง่ายครับ แบ็คสองข้างก็จะเป็นตัวรับ นี่เลยฟูลแบ็กตัวรับ โอเคฮะ หลังจากเรารู้หลังแผง back four เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็มาดูเอ่อตัวรับทั้งสองตัวนะว่าเป็นสไตล์อะไรนะ ก็มาดูคนนี้ก่อน คนนี้ก็จะเป็นสมอแดนกลาง หรือว่าแอคเคอร์แมน ส่วนเปเรดี้ก็จะเป็นผู้ประสานการรุก ก็จะเป็นโอเชเชสเตอร์ ในส่วนของกลางรุก ก็จะเป็นตัววิ่งสอดหรือว่า hole player เนี่ยโอเค ในส่วนปีกซ้าย ปีกมากมายผลงานก็จะเป็น off style นะ ตรงนี้เป็น off style แล้วกัน ในส่วนปีกขวา ปีกเคลื่อนที่อิสระก็จะเป็นโรมมิ่งนะ โอเค ในส่วนหน้าเป้าเป็น off style อ่ะ หลังจากที่เรารู้ประมาณนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ไปที่การตั้งค่าทีมหรือว่า base team setting นะ แล้วก็ทีมหลัก แล้วก็ไปตรงเออทีมบาร์เซโลนาเลยที่เราเออไปดูไว้นะ ก็มาที่ยุโรปแล้วก็ลีกสเปนแล้วก็ เอฟ ซี บาร์เซโลนาได้เลยนะอ่าก็ทำตามขั้นตอนนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นการจัดแผนแบบง่ายๆนะสำหรับคนที่คิดไม่ออกจริงๆนะ นี่ฮะ มันก็จะได้เป็น base team setting เอฟ ซี บาร์เซโลนาหลังจากนั้นก็ไม่เรียกแผน default formation หรือว่าค่าเริ่มต้นนะ แต่ว่าต้องขอบอกก่อนนะว่าแผน default formation นะ มันจะมีการอัปเดตทุกวันพฤหัสนะ บางทีมันก็ไม่เปลี่ยนบางทีมันก็เปลี่ยนตามเอ่อทีมในชีวิตจริงเลย โอเค หลังจากนี้เราก็มาจัดทีมกันเลยดีกว่านะ เออเริ่มจากผู้รักษาประตูก่อนเลย แต่ว่าในที่นี้ผมก็จะจัดเป็นตัวสายฟรีนะ จะไม่เอาพวกเอ่อ epic หรือว่าตำนานอะไรพวกนี้มาใส่นะ หรือว่า Showtime มาใส่นะ ก็จะเป็นตัวพวกเอ่อการ์ดเขียวการ์ดม่วง แล้วก็การ์ดธรรมดาที่ทำกิจกรรมได้ในตอนแจกฟรีนะ อ่ะ เริ่มจากผู้รักษาประตูก่อนเลยฮะ ผู้รักษาประตูในสไตล์ Position Game นะหรือว่าเน้นการครองบอลต้องเป็นเอ่อผู้รักษาประตูตัวรุกหรือว่า Attacking Goalkeeper เท่านั้นนะ เพราะว่าผู้รักษาประตูสไตล์เนี้ยหรือว่าผู้รักษาประตูในสไตล์ Attacking Goalkeeper นะจะเป็นผู้รักษาประตูที่สามารถใช้เท้าได้ดีนะ ถึงว่าค่าพลังจะไม่เอื้ออำนวยแต่ว่า basic การใช้เท้าถือว่าดีใช้ได้นะ ในที่นี้ผมเรียกเป็นเดวิด เด เค อาร์ นะ ก็จะเป็นร่างเอ่อใช้บอล ห้าดาวแลกเอานะร่างนี้นะ นี่ประมาณนี้นะสำหรับผู้รักษาประตู ในส่วนของคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นบิวอัพนะ ผมก็จะเรียกใช้เป็นคู่เซนเตอร์บาร์เซโลนาเลยแล้วกันนะ ในที่นี้ผมใช้เป็นอิสโกมาติเนส แล้วก็อีกหนึ่งคนนี่ฮะปื๊บก็ให้มันก็จะเป็นเอ่อคู่เซนเตอร์บิวอัพนะ นี่ หรือว่าตัวปั้นเกม แล้วก็อิสโกมาติเนสก็จะเป็นตัวปั้นเกมเหมือนกัน แต่ว่าคนนี้ย้ายออกจากทีมแล้วนะ เออนั่นสำหรับอิโก้เนี่ยย้ายออกจากทีมแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือจำผิดยังไงก็บอกด้วยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูบอล ในส่วนแบ็คทั้งสองข้างก็จะเป็นเอ่อ ฟูลแบ็กตัวรับนะ ในที่นี้ผมก็จะใช้เป็นโทมิยาสึนะ ตัวโปรดนะ ผมชอบใช้ นี่เลยโทมิยาสึอยู่นี่เองฮะ โทมิยาสึก็จะเป็นร่าง standard เลยนะ ก็ใช้เงิน จี พี ซื้อเอานะ ไม่กี่บาทแล้วก็มาอัพเลเวลเอาให้ตัน แต่ว่าก็สามารถเล่นได้เลยนะ ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรมากนะ ก็อัพเป็น auto นะเนี่ยฮะค่าพลังก็ถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนะสำหรับโทมิยาสึนะ นี่ฮะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกุนเด้ กุนเด้ร่างนี้ก็ได้มาจากเอ่อในแพ็คของบาร์เซโลนานั่นแหละนะ โค้ช Hansi Flick นั่นแหละนะ ได้มา นี่ผมก็มาใส่เลย ในส่วนของกลางรับทั้งสองคน กลางรับทั้งสองคนเท่าที่จำได้ก็คือแอคเคอร์แมนหนึ่งคนนะ แล้วก็โอเชเชเตอร์โอเชเชเตอร์ในที่นี้ผมใช้เป็นนะฮะแฟรงกี้เดยองแล้วกันนะ นี่เลยฮะค่าพลังของสมอด้านกลางนะ มันก็จะเน้นเกมรับหน่อยนะ แล้วก็แฟรงกี้เดยอง ก็จะเป็นสไตล์ผู้ประสานการรุกนะ หรือว่าโอเชเชเตอร์นั่นแหละ ตัวนี้ยังอัพเวลไม่สุดนะ เพราะว่าเอ่อตัวอัพเวลหมดพอดีนะ เลยอัพเอ่อเดยองได้แค่นี้นะ ได้แค่เก้าแปดนะ ที่จริงมันสูงกว่านี้นะ แล้วในส่วนของกลางรุกฮะกลางรุกผมก็ใช้เป็นไมเคิลโอลิเซ่เลยนะ ก็คือตัววิ่งสอดนั่นแหละ หรือว่า hole player นะ ผมใช้เป็นไมเคิลโอลิเซ่ในส่วนปีกซ้ายกับปีกขวาก็ตามนั้นฮะ off style หนึ่งคน แล้วก็โรมมิ่งหนึ่งคนนะ ในที่นี้ผมก็จะใช้เป็นเอ่อรามินยาเมาร่างแจกฟรีนะ เดี๋ยวขอหาก่อนลามินยาเมาอยู่ไหนร่างแจกฟรี อันนี้ร่างการ์ดเขียวนี่เป็นปีกนะ โอเคนี่ฮะ ลามินยาเมาร่างนี้นะ ก็จะเป็นเอ่อ ร่างโลมิงนะ หรือปีกเคลื่อนที่อิสระนะ ในที่นี้ ในส่วนของปีกซ้ายก็จะเป็น off style off style ในที่นี้ผมก็จะใช้เป็นคนนี้เลยแล้วกันนะ เอ่อซองฮึงมินแล้วกัน นี่จะมาแทน เอ่อซองมินร่าง Showtime ก่อน นี่แล้วก็จับมาใส่เลย มันก็จะเป็น off style นะ ปีกมากมายผลงานถ้ามาจับเล่นตำแหน่งนี้มันก็จะเป็น off style นะ นี่ตามนี้เลย สำหรับซองฮึงมิน เออในส่วนของกองหน้า กองหน้าผมก็จะใช้เป็น off style นะ ในที่นี้ผมก็จะเรียกเป็นตัวฟรีนะ เออตัวฟรีมีใครบ้างนะที่ปีกที่สามารถเล่นกองหน้าได้ เออเดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนะ มันเยอะเกิน โอเค อยู่ไหนฮะอยู่ไหน โอ้โห มันเยอะเหลือเกินนะ ที่จริงมันก็คนนี้ได้นะ ฟารันตอเรสนะ แต่ว่าผมที่อัพเวลผมมันหมดนะ ดังนั้นผมก็จะหาตัวอื่นแทนแล้วกันนั่นคือ โมโมโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วกันนะ เออตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวฟรีแล้วกันนะโมฮัมเหม็ดซาร่าก็จะได้ในกิจกรรมจุดโทษของซีซั่นที่แล้ว โมฮัมเหม็ดซาร่าตัวนี้ก็จะเป็นในสไตล์เอ่อปีกเคลื่อนที่อิสระนะ แต่ว่าถ้าเรามาจับเล่นตรงนี้มันก็จะเป็น off style นี่เลย อ่ะ ในส่วนของแท็กติกฮะการตั้งกับดักล้ำหน้านะ เปิดนะ ถ้าไม่เปิดนี่เจ๊งเลยนะ ต้องเปิดนะ แล้วก็เลเวลการตั้งรับหรือว่าการบุกนี่ปิดเลยผมไม่ใช้ แล้วก็เรื่องลูกเตะมุมแล้วแต่ความถนัดเลย จะเตะก็ได้หรือไม่เตะก็ได้นะ แล้วก็การตั้งค่าแท็กติกโค้ดผมก็จะใช้ ยืนไม่หลุดตำแหน่งสำหรับแอคแมน นั่นคือโรดี้นะ ตรงนี้เอาไว้เป็นเซนเตอร์บอลนะ เวลาคิดอะไรก็ส่งมาให้โรดี้แล้วก็ยืนไม่หลุดตำแหน่งสำหรับเอ่อ off style นั่นคือโมเมดซาร่าแท็กติกก็แค่นี้นะ ในส่วนที่เหลือนะ ถ้าไปเจอพวกสไตล์เปิดหม่งเราก็ใช้เป็นเอ่อ mark ตัวไว้ก็ได้นะ นี่ฮะ อ่ะ มันก็ประมาณนี้นะ นี่สำหรับแท็กติก โอเคฮะ ต่อไปก็ไปดูท่างานกันเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไง
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด พี วี พี เรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาจัดตัวผู้เล่นเอาตัวที่ เอ่อ ฟิตฟิตลงแล้วกันนะ เริ่มจากกองหน้าก่อนเลยฮะ ก็ ก็น่าจะเอาโมโมเมดซาร่านะแทนนะ ดูทรงแล้วนะ กองหน้าหมอปลาเราไม่ฟิตนะ ก็เอาโมเมดซาร่าแทน แล้วก็ในส่วนของกองกลางรุก
ก็จะใช้เป็นเอ่อ ไมเคิลโอลิเซ่แล้วกันนะ นี่ แล้วก็มีปัญหาเฟกินเดยองไม่ฟิตนะ แต่ว่าไม่ขีดส้มก็ พอใช้ได้อยู่ อ่ะ ไปดูทีมเขาหน่อยนะ โอเค ก็มาด้วยสไตล์โค้ชไฟโอคาเปโลด้วย อืม ก็พอสู้กันได้อยู่นะ เออ พอสู้กันได้อยู่ โอเคฮะ ไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคฮะ ก่อนเริ่มเกมผมก็จะใช้แท็กติกเกมรุกหนึ่งขีดแบบนี้นะ ให้เป็นขีดสีแดงๆแบบนี้หนึ่งขีดนะ มันก็จะเล่นเกมรุกมันขึ้นนะ ในส่วนเกมบุกฮะก็สไตล์ position game นะต่อบอลในเรื่อยจังหวะเดียวนะ ถ้าสังเกตได้นะ ผมแทบจะไม่กดปุ่มเร่งความเร็วนะ หรือว่ากดปุ่มวิ่งนะ ผมก็จะต่อบอลไปเรื่อยแบบนี้ ค่อยๆหาช่องไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะ นี่ทำที่หนึ่งสองออกข้างมา นี่ฮะ นี่เห็นไหม มันก็ทำชิ่งไปเรื่อย เห็นช่องก็จ่าย เห็นช่องก็จ่ายไม่ต้องฝืนนะ ถ้าเห็นแล้วรู้สึกว่าส่งไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืน เห็นตัวที่เราจ่ายได้นะเปิ๊บเปิ๊บไมเคิลโอลิเซ่พลิกมาออกข้างมาให้ซองฮึงมิน ตบออกข้างมาให้โทมิยาสึก็หาตัวจ่ายไปเรื่อยฮะบอลอยู่ที่ไมเคิลโอลิเซ่แล้วก็แฟรงกี้เติร์ยกอืมลูกนี้ฮะแหมไม่ฟิตนะจริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม ถึงกับเซงฮะ เอ่อ Hansi Flick นะ ถึงกับเซงฮะลูกนี้ ในส่วนเกมรับนะก็จะเป็นการใช้ match up ดักบอลนะ ซึ่งมันก็จะดักบอลง่ายมากๆนะในสไตล์ของโค้ช Hansi Flick นะ ถือว่าดักบอลง่ายมากเลย นี่ฮะบอลที่ลิโอเนลเมสซี่ ยกมาลูกนี้ดักได้สวยฮะไมเคิลโอลิเซ่ แล้วก็บิวอัพกันใหม่ ใจเย็นฮะ สไตล์ position game ไปใจร้อนไม่ได้นะ ถ้าไปใจร้อนเนี่ยคือคือพังเลยนะ เนี่ยถ้าไปไม่ได้ก็คืนหลังมาฮะ บิวอัพกันใหม่ถ้าถูกดักก็จ่ายให้โรดี้เห็นไหมโรดี้จะเป็นตัวศูนย์กลางนะในแทคนิคนี้นะ ถ้าเราคิดแล้วไม่ออกเราก็ส่งให้เออโรดี้ไปเลย นี่ฮะบอลอยู่ที่โทมิยาสึนี่ฮะตัว standard มันก็เล่นได้นะปึ๊บปึ๊บนี่อิสโก้ส่งเข้ากลางมาโรดี้เห็นไหมโรดี้จะเป็นตัวเซนเตอร์นะศูนย์กลาง แต่ว่าจ่ายลูกนี้มาก็ติด แล้วเป็นเกมโต้กลับ ดักบอลได้สวยฮะอิสโก้นี่ฮะก็ต่อบอลไปเรื่อยนะใจเย็นไม่ต้องคิดอะไรมากบอลอยู่ที่ซองเงมินฮะแทงมาลูกนี้ให้ไมเคิลโอลิเซ่หลุดกับดักล้ำหน้ามาต้องตบ cut back ให้โมฮัมเหม็ดซาร่าก็เรียบร้อยไปนะ เล่นง่ายๆไหมเออ มันไม่ได้ยากอะไรนะสไตล์ position game นะ เออ เห็นไหมฮะโมฮัมเหม็ดซาร่าก็ยิงเข้าไปฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์จากโมฮัมเหม็ดซาร่าลูกนี้ก็ถือว่าแทงได้สวยนะ หลุดกับดักล้ำหน้าของเขาไปได้ด้วยดีเลย โอเค บอลอยู่ที่ เดวิด เดเคอา ถ้ารู้สึกว่าแบ็คทั้งสองข้างถูกปิดก็เตะทิ้งขึ้นไปเลยนะ ถ้าเราบิวอัพขึ้นไม่ได้ก็เตะเปิดออกไปเลยหรือไม่ก็ออกมาแบ็คข้างแบบนี้ก็ได้แล้วก็บิวอัพกันใหม่ นี่ฮะเข้ากลางมาโรดี้ โอ้โหเสียฟาวล์ฮะลูกนี้ตอเลสเสียบแรงเหลือเกินนะเออ โดนเข้าไปฮะ โอเคฮะแล้วก็บิวอัพกันใหม่แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้อย่าเล่นลูกเดียวกับพื้นนะไม่งั้นโดนดักบอลให้พยายามเล่นลูกโด่งเลยนะถ้าได้ฟรีคิกนะ เพราะว่าอะไรฮะถ้าไปเจอคนแบบ ยังไงอ่านเกมเราขาดเขาก็จะไปดักนะ นี่ฮะแล้วก็พยายามบิวอัพกันใหม่บอลอยู่ที่โรดี้ บิวอัพที่คู่เซนเตอร์ใหม่เลยไม่ต้องคิดอะไรมากบอลอยู่ที่แฟรงกี้นิวยอง โรดี้ แทงลูกนี้ให้ซองฮึงมิน ทำที่หนึ่งสองแทงทุกช่องก็เรียบร้อยสิครับแบบนี้ง่ายไหมเออ เห็นไหม ง่ายๆฮะถ้าเราจัดตัวถูกนะจัดตัวถูกจัดแท็กติกถูกนะ เออแล้วก็รู้สไตล์โค้ชนะคือจบเลยนะเข้ามือเลยนะเออแต่ก็ต้องใช้เวลาฝึกสักหน่อยนะ โอเคฮะบอลอยู่ที่เดวิด เดเคอา ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ เปิดออกข้างเลยถ้าคิดอะไรไม่ออกก็เตะทิ้งขึ้นมาก็ได้นะถ้าเปิดข้างไม่ได้ บอลอยู่ที่เควินเดอบอย โอ้โหบอลอยู่ที่แฟรงกี้เดยองฮะ ไมเคิลโอลิเซ่โอ้ไม่ได้ฮะเจอฟาเคนบาวเออร์ตัดเกม บอลอยู่ที่เรียวเดเมสซี่ตัดเข้าในมาโอเคตัดได้สวยซองมินไมเคิลโอลิเซ่แทนลูกนี้สวยฮะให้ซองฮึงมินนะ จ่ายลูกนี้ให้โมเมดซาลา ยัดคืนมาให้ซองฮึงมินสับลูกนี้เสาแรกแหมไม่เข้ากรอบนะ โอเคฮะมาดูครึ่งที่สองกันต่อก็เล่นเหมือนเดิมนะ เล่นสไตล์บิวอัพ ขึ้นไปเรื่อยช้าๆใจเย็นๆฮะ ก็สไตล์ผมก็เป็นแบบนี้นะหาช่องไปเรื่อยฮะ อันนี้มันไม่ใช่เป็นการถ่วงเวลานะคือว่าหาช่องไปเรื่อยนะให้เขาแตกโซนออกนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ขยับเนี่ยโซนเขาก็ไม่แตกนะเขาก็ตั้งรับขึ้นได้เรื่อยๆอันนี้คือจะพยายามให้เขาขึ้นมาไล่บอลให้ได้นะ ส่งเข้ากลางมาฮะแฟรงกี้นิยองออกข้างมาลูกนี้ให้โมเมดซาร่าบอลอยู่ที่ ลามินยาเมาไปไม่ได้ส่งขึ้นหลังมา แล้วก็บิวอัพกันใหม่นี่ฮะ หาช่องไปเรื่อยวนไปเรื่อยนะให้เกมรับเขาแตกนะ บอลอยู่ที่ไมเคิลโอลิเซ่ ซองฮึงมิน เข้ากลางมาโรดี้ แฟรงกี้นิยองซองฮึงมินไมเคิลโอลิเซ่ทำที่หนึ่งสองให้โมเมดซาร่า ไปไม่ได้ โอ้โหเสียบอลลูกนี้เป็นเกมโต้กลับฮะ บาไลซี่ตัดได้ส่งให้เรียวเดวิซี่ยกมาลูกนี้ให้ฟรอโดตอเลสแต่ก็ เดวิดดิเคอาออกมาตัดได้ฮะ บอลอยู่ที่เดวิดดิเคอา เตะเปิดขึ้นมา อือหือ บอลอยู่ที่ฟลาโกบาเลซี่ บาเลซี่ติดลูกนี้ บอลอยู่ที่ไมเคิลโอลิเซ่ โรดี้ หาช่องไปเรื่อยนะ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บแทงเข้ากลางมาติดเดวิดเบคแฮม บอลอยู่ที่ริคาโดกาก้าออกข้างมาให้ ดาวิดวิยายกมาลูกนี้โชคดีไปฮะ บอลอยู่ที่แฟรงกี้เดยอง ไมเคิลโอลิเซ่ตั้งกันใหม่ฮะ อย่าไปตื่นนะถ้าเล่นสไตล์ position game อย่าไปตื่นเต้นนะถ้าโดนไล่แบบนี้นะหาช่องไปเรื่อย จ่ายตัวที่เราเห็นนะ เทคนิคง่ายๆจ่ายตัวที่เราเห็น เออมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแต่ตอนนี้จะยากแล้ว บอลอยู่ที่เควินเดอะบอย ออกข้างมากุนเด้ตันได้สวยบอลอยู่ที่อิสโก้ขึ้นหลังมาบิวอัพกันใหม่เดวิดดีเคอาร์ เดวิดเดเคอาร์ส่งมาให้อิสโก้ยัดเข้ากลางมาแฟรงกี้เดยอง บอลอยู่ที่กุนเด้ กุนเด้ส่งยัดเข้ากลางมาแฟรงกี้เดยอง หาตัวจ่ายอยู่บอลอยู่ที่โรดี้ ไมเคิลนูริเซ่ไปไม่ได้ก็บิวอัพกันใหม่ฮะ ไม่คิดอะไรมากฮะเพราะว่าเรานำอยู่สองประตูนะไม่ต้องไปเร่งอะไรมาก ถ้าบอลยังอยู่กับเราก็ยังปลอดภัยนะบอลอยู่ที่ไมเคิลนูริเซ่ออกมาให้ซองฮึงมิน ขอตบ cut back มาลูกนี้อืปัดมาแหมถ้าโอริเซ่จับบอลได้เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วไปเกมต้องครับฮะยกมาลูกนี้ดักได้สวยฮะ บิวอัพกันใหม่ใจเย็นนะบอลอยู่ที่โทมิยาสึแทงลูกนี้ให้ซองมิน บอลอยู่ที่ไมเคิลโอลิเซ่ดึงจังหวะหนึ่งทีโทมิยาสึ ส่งขึ้นหลังมาฮะบิวอัพกันใหม่ บอลอยู่ที่ซองฮึงมินตบ cut back ลูกนี้ชาร์จไม่ถึงฮะโมเมดซาร่าแล้วก็หมดเวลาไปนะทีมเราก็ชนะไปได้นะสองประตูต่อศูนย์ โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแนวทางในการจัดทีมนะสำหรับคนที่เออเพิ่งจัดโค้ชคนใหม่มานั่นคือ Hansi Flick มาแล้วไม่รู้ว่าจะเล่นแผนอะไรหรือว่าคนที่กำลังจะหาแผนเล่นนะก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะ ซึ่งมันก็เป็นเอ่อวิธีที่ผมใช้ประจำแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเล่นได้ได้เข้ามือง่ายที่สุดแล้วนะเออก็ลองมาจัดกันดูนะเผื่อจะขึ้นที่หนึ่งกับเขาบ้างก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ